มติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้มีการปรับปรุงสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ตามที่กระทรวงพลังงานเสนอ ที่ทำเนียบรัฐบาลนายภักดีหาญหิมะทองคำรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบการปรับปรุงสวัสดิการ เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.ตามมติของคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ หรือครส.ที่เห็นชอบให้กฟผ.ปรับปรุงสวัสดิการดังกล่าว ตามที่กระทรวงพลังงานเสนอ คือการตรวจมะเร็งเต้านม โดยการทำแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์ในรายการตรวจสุขภาพประจำปีสำหรับผู้ปฏิบัติงานที่มีอายุ 40 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ในวงเงินเท่าที่จ่ายจริงไม่เกินครั้งละ 1,700 บาท ตามเงื่อนไขดังนี้ ผู้ที่มีอายุ 40 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแต่ยังไม่ครบ 50 ปี ให้ได้รับการตรวจทุก 1 ปี และผู้ที่มีอายุ 50 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ให้ได้รับการตรวจทุก 2 ปี ยกเว้นกรณีมีข้อบ่งชี้ให้มีการตรวจทุกปี ส่วนการเบิกค่ารักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลและคลินิกเอกชนสำหรับผู้ปฏิบัติงานคู่สมรส บุตรและบิดามารดา ได้เท่าที่จ่ายจริงไม่เกินครั้งละ 1,000 บาท แต่รวมกันแล้วไม่เกินปีละ 3,600 บาท ทั้งนี้มติดังกล่าวให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม 2556
คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบในหลักการนะครับ ให้นำเสนอและก็พิจารณาให้ความเห็นชอบการปรับปรุงสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.นะครับ ตามมติคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือครส.ในการประชุมครั้งที่ 10/2555 เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2555 ที่ผ่านมานะครับ ก็เห็นชอบให้กฟผ.ปรับปรุงสวัสดิการดังกล่าวดังนี้นะครับ ก็จะมีการตรวจมะเร็งเต้านมนะครับ โดยการทำแมมโมแกรม แล้วก็อัลตราซาวด์ในรายการตรวจสุขภาพประจำปีสำหรับผู้ปฏิบัติงานที่มีอายุ 40 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ในวงเงินเท่าที่จ่ายจริงไม่เกินครั้งละ 1,700 บาท ตามเงื่อนไขที่มีดังต่อไปนี้นะครับ ผู้ที่มีอายุ 40 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแต่ยังไม่ครบ 50 ปีให้ได้รับการตรวจรักษาได้ทุก 1 ปีนะครับ ผู้ที่มีอายุ 50 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ให้ได้รับการตรวจทุก 2 ปี ยกเว้นกรณีมีเหตุบ่งชี้ ก็เลยต้องไปตรวจทุกปี ก็แล้วแต่กรณีไปนะฮะ การเบิกค่ารักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลและคลินิกเอกชนสำหรับผู้ปฏิบัติงานคู่สมรสบุตรและบิดามารดาได้เท่าที่จ่ายจริงไม่เกินครั้งละ 1,000 บาท แต่รวมกันไม่เกินปีละ 3,600 บาทนะครับ ก็มีความเห็นเพิ่มเติมมานะครับ จากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ได้พิจารณาเห็นชอบด้วยนะครับ แต่ก็มีความเห็นเพิ่มเติมว่าคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ควรปรับเพิ่มสวัสดิการดังกล่าว ให้แก่รัฐวิสาหกิจทุกแห่งนะครับ และให้ระบุเงื่อนไขการเบิกค่ารักษาพยาบาลให้เบิกได้เฉพาะกรณีเจ็บป่วยกระทันหัน และหรือไม่มีสถานพยาบาลของราชการที่อยู่ใกล้นะครับ